มาเจอขนมอย่างหนึ่งนะคะ ที่เห็นแล้วแบบ สะดุดตาสะดุดใจ ต้องแวะเข้ามาดูให้ได้นะคะ คือตัวนั้นค่ะ ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆ ตัวนี้นะคะ เหมือนกระยาสารทเลยอะ พยายามส่องแล้วส่องอีก สงสัยจะคิดถึงประเทศไทยมาก มองหาอะไรที่เป็นของไทยๆกิน ซึ่งมันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะต้องสอย อ่ะ เดี๋ยวจะซื้อไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เผื่อจะกินไม่ได้ อันนี้พ่อค้ากำลังชั่งของที่เป็นแป้งทอดแบบเค็มๆก่อนนะคะ แต่ตัวก้อนสี่เหลี่ยมนั้นเดี๋ยวเองก็จะซื้อไปสักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม เราจะกลับไปนั่งกินที่บ้านนะคะ รอพ่อบ้านเขาต่อรองราคาก่อน แกชอบต่อ ขนมตัวนี้นะคะ ที่ไปเห็นที่ตลาดมา แล้วก็บอกว่ามันเหมือน กระยาสารทบ้านเราเลย ก็เลยซื้อมานิดหน่อย เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ เหมือนกระยาสารท แต่ว่ากระยาสารทบ้านเรามันจะมี ถั่ว ลิสง มันจะมีงา มันจะมีอะไรหลายๆอย่างอะ แต่อันนี้มันแบบ เป็นข้าวอย่างเดียวเลยอะ
One.
เหมือนลายหวานเหรอ ไหนชิมดิ น่าจะเหมือนลายอะ
But one is come. Sweet is less. Hmm?
อุ้ย
Hmm.
อืม ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ กินเพลินดีเหมือนกัน โอเค มันคือลายอะค่ะ ที่หญิงเคยพาไปดูนะคะ ที่เขาปั้นเป็นลูกกลมๆอะ ตอนช่วงหน้าหนาว รสชาติเหมือนกันเลย แต่ว่าทำเป็นแท่ง ไอเราก็คิดว่ามันเหมือนกระยาสารท ตกลงเหมือนแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หายสงสัยละ บ๊ายบายค่ะ